เมื่อก่อนเราเห็นการทำงาน
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยเข้ามาแล้วอาหารเช้าวันนี้ได้กินสาย
หาเงิน ได้เงินอะไรเงี้ย
ปลาทูน่านะคะมะนาว
ทุกวันนี้
อันนี้ปลาส้ม
ป่วยก็พัก
พูดถึงถ้าทำสลัดแบบนี้เนาะฝรั่งเขานะเป็นอาหารเช้าเขาจะใส่สลัดใส่แตง
บ้าง ก็ไม่ต้องไปแคร์ว่าแบบเพื่อน
ใส่มะเขือเทศแล้วเขาก็จะใส่ถั่วต้มนะคะ
ทำงานบอกว่า เป็นแล้วป่วย ป่วยยาวๆไปเลยค่ะ
ตัวเนี้ย
เพราะว่ามันมีเหตุผลมันไม่ใช่เราป่วยแบบเราแกล้งป่วยอะไร มีนะมี
ปลาส้มแต่ว่าสุกนะคะ
อะไรนะมี ท่านหนึ่ง
ปลาแช่น้ำส้มของฝรั่ง
ในคอมเมนต์บอกว่า มันหมดแรงหมดพลังตรงที่
หิวหนาว
เขาบอกว่าเราแกล้งป่วย
แข็งตาย
อะไรเงี้ยค่ะ
ติดอยู่ข้างนอกพี่น้อง
ป่วย ก็ไม่ควรว่าให้กันเพราะว่า สิ่งบางอย่างเรายังไม่ได้เจอเรา
ดีนะผัววิ่งขึ้นมา
พูดไม่ได้
กลับมาเปิดให้
ใช่ไหมคะ
เปิดแล้ววิ่งกลับทันทีไปทำงานต่อ
ป่วยนั่นไปแต่มันก็มีจริงๆป่วยการเมืองมันก็มีแหละ ตรงนั้นอะ เราสังเกตได้แหละแต่ว่า
กินไปคุยเจ๊ไปนะคะ
บางอย่างที่ว่าเราป่วย
อันนี้เตรียมแตงไว้หั่นไว้ตั้งแต่
ป่วยไปหมอไปอะไรเงี้ย
ก่อนออกไปข้างนอกโดน
เรื่องปวดนะคะแล้วก็ปฏิบัติกับตัวเองให้มันแข็งแรงขึ้นนะคะ
ปิดประตูขังตัวเองอยู่ข้างนอกนะคะ
โดยเฉพาะจิตใจของเรา
เป็นอาหารเช้าเนาะ
อยู่ให้สบายนะคะ บางท่านจะพักแบบนี้ไม่ได้นะเมื่อก่อนนะเจ๊ไม่มีน้องสาวมาอยู่ที่นี่
มาจากเป็นคนไม่ค่อยชอบกินขนมปัง
ไม่มีหลานสาวเรียกว่า
เสียดายนะคะ ไม่มีถั่วต้ม
เขาเรียกอะไรมือแขนซ้ายแขนขวานะ ถ้าเป็นตัวเองอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมันจะยุ่งอยู่แค่กับตัวเรา
คนเรานะคะ
ภาระมันไม่ได้หายไป
ผิดพลาดได้เสมอ
ทำการเรา
<laughs> ปิดประตูขังตัวเองไม่ให้เข้าบ้านได้
ภาระ ทีนี้มันก็จะไปเดือดร้อนตรงที่สามีเราอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะ คือเราเหมือนเราหยุดส่งตรงนั้นไม่ได้ แต่ถ้าเราหยุดส่งตรงนั้นได้มันก็โอเคเราอาจจะต้องแบบลดการส่งมากขึ้นเพราะว่าเรา
ทูน่าวันนี้ใช้ทูน่าในน้ำ
เก็บ
ไม่ใช่น้ำมันนะคะมันจะมีเหมือนน้ำเกลือเฉยๆเนาะอันนี้ทูน่าน้ำเกลือ
ป่วยแหละเราจะไม่ยุ่งกับ เงินของ สามีมากอ่ะ
แต่จะกล่าวว่า
ถ้ามันจำเป็นอะไร
แบบในน้ำมัน
เราก็ให้เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะอันนี้ก็คือ
จะออกรสชาติกว่านะคะแต่แล้วแต่คนชอบเนาะกินได้หมด
ความ ใจของเรา มันยังมีอยู่ คนคอยที่จะพูดให้คนอื่นดีก็พูดไม่ดีก็พูดอย่าไปสนใจดีที่สุดนะคะ <laughs> พูดให้ตัวเองดูดีอย่างนี้นะ พูดให้ตัวเองดูดี มันก็มีแหละค่ะพี่หยงมันมีเรื่อง
เกือบตาย
ไปนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าตัวเรามันสำคัญที่ตัวเรา เราไม่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวเราไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นมากกว่าเรารู้ตัวเราเอง
ไปแล้วพี่น้องค่ะ